แล้วแล้ว
กำลังคิดมุกอยู่คิดมุกอยู่
มาแล้วครับผมคนมาแล้วสี่พันคนแล้วครับ
สี่พันคน
โอ้โห มาอย่างรวดเร็ว
เอาละฮะแล้วคุณที่เข้ามานะบัดนี้คุณจะได้รับชมกับความสนุกสนานความบันเทิงมีแต่เสียงหัวเราะให้พวกคุณ
ความบันเทิง อืม
การที่พวกคุณเข้ามาในครั้งนี้จะไม่เป็นการเสียเวลา
พี่ยู อือหือ
เสียเวลาพวกมึง จะไม่เป็นการเสียเวลาที่คุณ
หนูเข้าไปดูพี่คนนั้น
เอชไบเฮ อ่ะคุยกับมุกไว้ก่อน
คุยอะไร
คาเมตาปรุช
สวัสดีค่ะ
คาเมตาปรุช คาเมตาปรุช คาเมตาปรุช
โทษนะครับขอจาน
อิชไบเฮ
สวัสดีค่ะ มิลิน say hi สิ
ฮะ หนูโดนพี่เดี๋ยวพี่ยูโรก็สอนน้องบอกว่าซาตอเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่
สอนแต่ละคำนี่นะ
ช็อกโกแลต
อะไรนะ
ช็อกโกแล
อะไรพูดจริงๆพูดไงพูดไง
ต สตรอเบอรี่แล้วก็ราสเบอร์รี่
โอ้
Sorry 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 เอาจริง
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ไงลิ้นก็ได้
อุ้ย
หรอ
โอ้ดีนะกล้องไม่ได้แพน
คาเมตาปรุชคนดูอยู่ที่สองพันสอง
ครับ
อันนี้เป็นเพจของมุกดา
เหรอ ไม่ใช่ละ
ใช่เพราะเธอ
ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันมีเพจ
นี่ไง นี่คือเพจของเธอ เขามีแต่ปรุช
โอ้โหเก่งว่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ไม่บอกค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปลงทะเลกัน
โอเคไปตกหมึก
แล้วเดี๋ยว เราจะลงรูปได้
เคยตกหมึกไหม
ไม่เคยซื้อกิน ทำไมต้องไปตกวะ
โอ้ยเสีย feel เลยครับผม ไม่ตกซื้อกินก็
อะไรอ่ะ
ทำไมหรอ
ทำไมวะ มันมันมีความหมายอะไรมากกว่านั้นเหรอ
เรื่องอะไรนะ ออกไปตกหมึกก็ ออกไปตกหมึกก็
ออกไปตกหมึกไง
ปล่อยผ่านไป
เออ
อย่าขยี้
ราสเบอร์รี่
ไม่อะ
ซื้อกิน
แค่นั้นเลย
อยากกินรา
ไม่แบบตกหมึกมันจะ
มัน
สเบอร์รี่
ได้มันจะได้ feel กว่าไง
อ๋อ มันไม่มีสิบแปดบวกอะไรใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อโอเค
หมายถึงว่าออกเรือไปตกหมึก
ตกใจคิดว่าพูดอะไรผิดหรือเปล่า
ออก ออกเรือไปตกหมึกแค่นั้นเอง
ตั้งกล้อง
ค่ำค่ำแบบถูกโกลัดในนางกันน่ะเห็น
แล้วนี่จะไม่ให้ใครเห็นหน้าคุณเลยใช่ไหม
ไม่เห็นเป็นเป็นเพจของมุกไปเลยมุกพูดกับอันนี้เพราะว่า
ไม่รู้จะพูดอะไร
เราเราจะ save อันนี้ไว้ในเพจของเราไง อ่า เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของเพจ เราจะปล่อยรันยาวไปเลยเราเราจะไม่ลบไงเราจะ save ไว้ในเพจเลย
เหรอ
ใช่แล้ว อืม
มาพี่เบนมานั่งอยู่
โอเค ตามนั้น
เอาพี่เบนเปลี่ยนที่นั่ง เอาขนม
สี่พันละ
สี่พัน
มามาเข้ามาดูเรานั่งเฉยๆ
เฮ้ยก็พูดคุยไปสิ
ไม่รู้จะพูดอะไร ไลฟ์สดไม่เป็น
ทักทักทายอากาศเป็นไงมั่ง
ฝนตกไหมคะ
ฝนมัน
แล้วมันก็ไม่มีใครตอบกลับมาก็จะ
นี่ไง
ไม่ใช่เราต้องเล่าให้เขาฟังว่าบรรยากาศที่เรามาเป็นยังไง
ไม่ใช่ อ๋อมันมันมีชาวต่างชาติด้วยก็ตอบชาวต่างชาติให้เราหน่อยเพราะเรา
เออเออตอบค่ะอันนี้เล่นอันนี้เล่น
อันนี้ลินตอบชาวต่างชาติหน่อยเร็วนี่พูดภาษาอังกฤษหน่อยเร็วเขาถามว่าอะไร
ฮะเขาพูดอะไรอ่ะ
เขาถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนี่อธิบายสิ
เขาบอกว่า I
โอ๊ย บอกได้เหรอ
เอาไม่ต้อง บอกชื่อร้านลูกเดี๋ยวมากันเยอะ
love you so much Miss
น่าจะไม่เผื่อแล้วมั้งตอนนี้เริ่มเป็นบรรยากาศแล้ว
Miss Stephanie
แคนาดา
in
From Canada
from Canada
ใช่ป่ะ
นี่ไงจะไฮทายถึงพี่สิ
รู้ได้ไงวะพี่นินไม่ได้ดูแล้วรู้ได้ไงว่าเขามาจากแคนาดา
Hi
แฟนคลับแคนาดาเยอะมาก
มีคนมาจากแคนาดาเยอะ
นี่เซฮายทาลีแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ชอบพี่เข้มพี่มุกแล้วก็ละครโซ่เวรี
ไปพูดภาษาอังกฤษไป
มันมีน้องพูดไม่เป็นให้น้องพูดว่าโสเวลี่
เออนั่นแหละ อย่าบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ชอบละครขอบคุณทุกคนที่รักพี่เข้มพี่มุก
เนี่ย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 
เร็ว
เขาพูดอะไรน้องอ่านก่อน
มาเล
ไม่เขาไป
The
มาเลเซีย
ชม
เมียนมา
reason the reason why I love Kim oh, why I love Kim he is so kind love you from ไม่รู้อ่ะลองอ่านชื่อน้อง
เมียนมา เมียนมาคาเมตาปรุช
คำ
ยังไม่จบอีกเหรอวะ
ยังไม่จบค่ะ
มุกดาน่ารักมากค่ะนี่ไง เออ say hello from อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ใช่ปะ
ใช่
ใช่ปะ
อินโดนีเซีย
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 อินโดนีเซียไม่ได้นะต้องอินโดนีเซีย
น้ำน้ำ
อินโดนีเซีย
มันก็ไม่จำเป็นไหม
จะ น้ำจะ
เป็น
มันไม่จำเป็น
น้ำจะท่วมแล้วค่ะน้ำอะไร
น้ำท่วม
น้ำอะไร
ฝนตกไง
ฝนตกไง
ที่ไหน
ที่ไหนคะ
ปากช่องเบ้า
ปาก
ปากช่องเปล่าใช่ไหม
ปากช่องเหรอ
ใช่
ปากช่องน้ำท่วมอยู่
น้ำท่วมสูงเลยจริง
อืม เป็นกำลังใจนี่ไง
สองวันก่อน
ปากช่องอยู่ที่ไหน
เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยที่ อย่าเล่นกล้องได้ปะ
อ๋อเขาใหญ่เขาใหญ่
มันเป็นที่ตั้ง เข้าใจปะ มืออยู่อยู่เฉยๆได้ไหมเพื่อน ฮะขอขอขอร้อง
โรงแรม
เดี๋ยวก็ต่อยให้เลยเนี่ย
ที่เสนาดีใช่ไหมที่ท่วมสูง
เออ เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยที่อยู่ที่อยู่เขาใหญ่ปากช่อง
ไม่รู้
เป็นได้ค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะเชื่อว่า
ใช่ไหม
พี่เข้มดุเหรอ
เดี๋ยววิกฤตนี้จะผ่านไปนะคะ
ใช่จ่อยเลยเห็นไหม
น้ำจะลด
ดื้อ
ดื้อ
ลง
ต้องโดนตี ก็ขอให้วิกฤตครั้งนี้ก็พูดเลยขอให้วิกฤตครั้งนี้ผ่านไป
บอกไปแล้วขอให้ ผ่านไปด้วยดีค่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมสู้ๆค่ะ
เนี่ยเตรียมเขาไป ทะเลให้ หรืออะไร ขนมปังกับผลไม้ ออกไปวางเหรอใช่แล้ว
นามี
ไปวาง
ฮะ
นามี
มัมทำไมเรียกมัมมี่
หนูบอกว่านามี
อ๋อนามี่ตกใจ
อืมไม่ครบด้วยอ่ะ
นี่พอถ่ายรูปไปทีของปลอม
ของจริง
พี่เข้ม
น่ารักมากค่ะ
พี่
คืออะไรอะครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่ามี on
คืออะไรอะขนมปัง
เขาถ่ายรูปครับ
โอ้
ready ready to get married soon my idol
นี่ของจริงนะเอามาเลยเหรอ
จริง
เข้ม and มุกดา
ของจริงเหรอ
ของจริง
เขาบอกว่า
ของจริงว่ะ
Who who gets married soon?
เขาบอกว่า
แต่ลาเขาเลยนี่
เอ่ม เขาบอกว่าเอ่มเมื่อกี้เขาบอกว่า
จากที่ เออเอามาจากโรงแรมมา
ready to get married soon my idol เข้ม and มุก
No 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 no.
แปล
แปลว่า พร้อมแต่งงานยังเข้มแต่งมุกดา
พร้อมจะแต่งงานกัน
อ๋อ
แล้วนี่ลินแม่บอกว่าไงถ้าเป็นที่
มามีมันไม่อ่านให้เขาน้องไม่ได้พูด
ก็ใช่ไงก็แม่บอกว่าไงแล้วถึงเวลาไงเราต้องดูกันยังไง คนเราต้องอะไร
น้องไม่มีแล้ว
ต้องดูกันนานๆทุกคนเลยใช่ป่ะ
มามีถ้าเกิดน้องมีน้องต้องบอกพี่พี่เขาเหรอ
อืม
น้องก็ต้องบอกกูแล้วน้องต้องไม่มี พี่เข้มห้ามมี
อายุ อายุยี่สิบ
ห้ามมี
พี่ยังไม่มีฮะ
ไม่มีหนูก็ไม่มี
โอเคสัญญาเราถ้าน้องไม่มีพี่ยังไม่มี
โอเค
โอเค
แต่ตอนนี้เรื่องแอบคุยกับใครอยู่นะตอนเนี้ย อันนี้แอบคุยกับ
ถึงไหนละ
ไว้พี่ตั้ม
ใครอ่ะ
ถึงไหนละ
แต่ปรากฏนี่ลิน
คุยกับใครอยู่ตอนเนี้ย
ปรากฏนี่ลินมีอะไร
พัทลุงตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะขอให้ขอให้ฝนหยุดตกไวๆนะครับ
Wait.
มอง ไม่เห็นเลยอ่ะ
Waiting for lovely photos today.
มองจริง
เดี๋ยวนี่กินขนมไหมลิน
พ่อจ๋าแม่จ๋าน่ารักขอบคุณครับ
ไม่ค่ะ
ลินกินขนม แล้ว
Hello, nice day.
<coughs> ฮะมีใครสนใจจะโอนเงินให้นิลินไปซื้อขนมไหมครับผม
ฮะ
มากินขนมพี่ตั้มมาแล้วนะวันนี้ก่อน
ไม่อยากกินอันนั้นหนูอิ่มแล้วพี่ตั้ม
อ่ะหนูมากินแล้ว
อ้าว
<laughs>
นี้
โก
หนูดูไลฟ์
สำเร็จซะแล้ว
จบแล้วหนูอิ่มแล้วว่าทำไมดี
แต่ก็กินต่อ
พี่นิลินยังไม่มีใครโอนเงินเลยหนูจะหนีไม่ได้นะ
เออหรือไม่มี
อืมต้องรอพี่ๆเขาโอนเงินมาให้น้องไปซื้อขนมก่อน
เอา เย็น
นะ
ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติหมดเลย
ทำไมเป็นต่างชาติ
แล้วบิวบัต
Love you
นี่อันนี้ยาวนิลินมา
both.
อ่านอันนี้
ให้หนูอ่านหน่อย โอเค เขาบอกว่า
Hello handsome คุณแคม
Beautiful มุกดา and pretty little Nirin เนอะ
เป็น
ใช
เป็นสระแอไปแล้ว
เขาบอกว่า pretty little Nirin sending
่ ใช่แล้ว
sending
Of love all the way from Philippines
of love all the way from Philippines โอ้โห
เดี๋ยวพี่ส้มเขาจะมาเสนอ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเที่ยวเมือง
รายการ
เมือง
ที่เป็นทอล์กที่ช่องเจ็ด
เมืองอะไรเมืองลิง
เหมือนที่ทำ
บ้างค่ะเมืองลพบุรีอะครับ
อ๋อ
แผนสัตว์
เมืองลิงคือลพบุรีป่ะครับ
ซื้อก่อน
ไม่รู้อะเราที่เราไปมาวันก่อนค่ะที่ลิงเยอะ
มีคิวให้ไหมนะ
ก็นั่นน่ะ สิ จะทำตาม
อ๋อ น่ารักทุกคนเลย ค่ะ
How are beautiful
ๆขอบคุณค่ะ
day cause of see you.
นี่ก็ทำอะไรไม่มีเลยตอนเนี้ย
อะไร
กูจะดูคอมเมนต์เฉยๆกูดูไม่ได้ไงวะ
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย กูขู่บล็อกเพจเลยแจ้งสแปมเลย
โอ้โห
นะ
แฟนคลับมีกี่คน
อ่ะ
แฟนคลับมีกี่คน
กูกดคนเดียว
เฮ้ยเจ็ดพันห้าแล้วอันนี้คือเพจ
กดคนเดียวไม่ได้
อืม
กด
ใคร
เจ็ดพันห้า
สแปมเลย สแปมเพจหัสวีว่าไม่ให้กูเสือกขอขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ ทุก ทุกคน
ขอเห็นหน้ายูโรหน่อย
ยูโรยูโรมันจะปิดเพจเราครับ
ค่ะ ใช่พี่ยูโรจะเป็น
พูดเพราะๆครับขอโทษที
เจมุงน่ารักครับครับ
ทำจะปิดเพจเราคืออะไรจะปิดอันนี้เหรอ
ใช่มันจะ
ปิดทำไม
ฮะ
มันจะสแปม
ไม่ก็มันไม่ให้ผมเข้าไปออกไง
ยูโรก็ยื่นหน้ามาดิ
มันผลักหัวผมออกไง
อ่ะไปเดินออกมาเลยอ้อมมา
อืม
ใครจะไปสแปม
ยูโร
ยูโรจะไปสแปม
ครับ
ใช่เนี่ยผมจะเข้าเฟรมแล้วมันผลักหัวยูโรออกครับ ไม่อ้อม
มันจะล้ม อ่ะเนี่ยก็มา
โอ้
โอ้ย
เนี่ย
พอกูไม่ทำก็
ยูโรลูกไปถ่ายละครกับแม่ไป
<laughs>
กลับบ้านกรุงเทพดีกว่าลูกไปไป
เอ๊ะ
ไปเดี๋ยวแม่เปิดช่องให้
<laughs> มึงเป็นคนจับมือกูไปใส่หัวมึงเองเนี่ยนะ
เขากิน
นะ
ยังไม่กินเลย
ขนมต่อ
ฮะ
กินอะไรอ่ะ
อันนี้
ของหวานของหวาน
พี่ต่อเอา
อันนี้ไลฟ์สดพี่ต่อ
อ่ะพุ่มกับโซเวรี
โซเวโซเว
ต่อ
อ่ะมีแต่พูดเอาเขา
นี่คือพ่วงกับ
มีแต่พรัช
เอามีแต่
อีกแล้วเหรอ
ยังไม่จบอ่ะพี่แก้ม
ตอนนั้นพี่ตั้มถ่ายอะไรนะจำได้ไหม
ครับผมนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ คุณ
อยู่แต่ข้างหลังครับ
คุณต่ออุ
ตอนนั้นพี่ต่อถ่ายไอ้
ปชา
ไม่เคยอยู่
ขุด
อุปชา
นาค
อุปชาคุดนาค
เฮ้ยหนูจำได้แล้วเว้ย
ครับผมผมเดิมที่อยู่วัดสะเกตนะฮะ
วัดสะเกต
เอ่ออยู่แต่เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่เคยอยู่นะฮะ
คน
วันวันด้อมอะไรอยู่หลังตลอด
คนคนละที่กันคนละเบื้องหลังกันครับผม
ดำดำเอาเหรอเหรอ
ครับ
มีคนมาจากต่างชาติเยอะมาก
ถ้า ถ้าถึงหมื่นแล้วเราจะ เราจะ
ถึงหมื่นเนาะ
กินอะไรกันวะ
จะทำอะไร
เฮ้ยโคตรอร่อย
จะทำอะไรดี
จะขอบคุณเขาที่เขามาดู
บิงซูอร่อยมากอ่ะ
จะขอบคุณครับ
เพื่อ ว่าขอบคุณอยู่แล้ว
นี่ของใครอ่ะ
อืมเอาอันใหม่เลย
อะไรครับ
ไม่ใหม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ไงอเล็ก
สาวสาวเดินผ่านมา เลยพูดว่า respect
น้อง อันนี้ยาว
เที่ยงแล้วเนี่ย
I haven't
จริงเหรอ
อีกสี่นาทีเที่ยง
watched much Thai
นัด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 เที่ยงใช่ไหม
drama before,
Before, but I
but
เออ
think your
but uh, but I
เอานัดเที่ยงออกจากโรงแรม
think
มาเรื่องที่ร้าน
your series is so perfect.
series is so perfect. I love you both.
I love you both.
เอาเที่ยง ที่ร้าน
I
I love you.
เอาก็จะถึงแล้วนะก็จะเที่ยงแล้วนะสิบนาที
love you the whole bar.
Thank you.
Thank you.
เรื่องที่ร้าน
Thank you so much.
Thank you very much.
แต่หมายความว่าขึ้นเรือมันบ่ายสองโมงใช่ไหม
And
แล้วไปถึงเกาะกลาง
thank you for support
เนี่ย แล้วเวลาเดินทางห้าชั่วโมงก็เย็นพอดี
ฮะ
us
น้องยาน
always support
ประจวบสามสี่ชั่วโมงนี่ประจวบเหรอฮะ ห้าชั่วโมง
พี่เข้มผลักหัวพี่ยูโรเหรอ
แล้วไปถึงปั๊มนะลงไปปั๊บใช่
อะไรคะ
พี่ยูโรโดนพี่เข้มอย่างเงี้ย
ป่ะ ก็เลยแบบว่าถ่ายถ่ายรูปมาคนละใบแล้วกลับเลย
ไม่ใช่พี่ยูโรอะจับมือของพี่เข้มอ่ะ ดันหัวตัวเอง
อยู่ไหนนะลูก
จริงเหรอ
มากินข้าวด้วย
ไป
ฮะ
กัน
ไปย้อนไปย้อนไปย้อนดูใน
ไปย้อนไปย้อน
ก็แล้วก็พี่เข้มก็แล้วก็
กลับแล้วเหรอ
แล้วก็ก็มาโทษพี่เข้มอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ยอยู่
เขาทำคือแบบอันนี้คือมือพี่ยูโรทำ
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ เขาตั้งใจเขาแกล้งพี่เข้ม
Oh my god
Oh my god
so bad
so bad
stop it
อะไรนะ
stop it
Stop it
stop it
Stop it.
Stop it หยุดทำใช่ไหม
หยุดทุกอย่างที่ทำอยู่ตอนเนี้ย
เอาเหรอ
Whoa.
เอาร้องเลยร้องเลย
น้ำใครอ่ะกินได้ป่ะ
กินได้พี่
กินเลยทั้งแก้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เปิดช่องเจ็ดดูกำลังเห็นมันเล่นอยู่แล้ว
แปดละอ่ะ แปดแล้วเหลืออีก
แปด
เรื่องอะไรสักเรื่องไม่รู้อ่ะ
สอง
สมบัติ
ใช่ละแปดพัน
เออสมบัติอะไรสักอย่างได้ป่ะ
แปดคน
เออเปิดมาดูเอ้า
แปดคน
เออเห็นไปดี
แปดพัน ต้องถึงหมื่นด้วยเหรอ
ไอ้มันรีรันเหรอ
ต้องถึงหมื่น
หรือไม่พอละครตอนนี้
พอจะถึงปุ๊บเขาก็ออกไง
เราจะนำลุกตอนแนน
เขาก็จะออกแล้วก็เข้ามาใหม่ไม่ถึงหมื่น
อืม
ตอนเช้าเลยนะสมบัติอะไรหรือหรือเป็น teaser วะหรือเป็นตัวอย่างวะ เป็นตัวอย่าง
เอายังลาไหม
ประมาณสิบเอ็ด
นะอ่ะขอบคุณเขาหน่อยดิ
ยังยังยัง
อยากไปก็ไป
อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยหรือต่างชาติสำหรับต่างชาตินะคะ
เขาเรียกที่ร้านอย่างกี่โมงอ่ะเขาออกมากันยัง เขาออกร้านอาหารกันยัง ไม่แล้วคนอื่นออกมายังออกมาแล้ว
ก็ thank you for everyone to watching this live and I hope to you guys
พี่เอขอโทษทีน้องรับสาย ให้หนูรับใช้ไง คะ
want to see you guys in some one somewhere if I can see.
เอามาฝากหนูสิ
<laughs>
เอามาฝากพี่หนูไว้เอามา
Okay, I thank you for support, always support us.
ฝากหนูไว้เดี๋ยวหนูถือให้
Thank you very much.
อ่ะ โอเคลาตาเข้มขอบคุณชาวต่างประเทศ
Thank you very much บายบาย แค่นี้ใช่ไหมที่ต้องการอ่ะ บายบายครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ
Thank you very much.